สวัสดีครับ นี่คือรายการ Falling in Love with your Home Again by Dulux ให้คุณตกหลุมรักบ้านคุณเองได้ง่ายๆกับผมฮ่องเต้ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเฉดสีไหนโดนใจ หรือไอเดียแต่งบ้านเก๋ๆเราจัดให้คุณถึงบ้านแน่นอนครับ นอกจากตัวบ้านจะเสียหายเพราะน้ำท่วมแล้วเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้านต่างๆยังเสียหายอีกด้วยครับ บางชิ้นก็โทรมจนต้องทิ้งแต่บางชิ้นก็ยังพอซ่อมแซมได้ตอนนี้ครับเราจะไปดูกันว่าชิ้นไหนที่พอซ่อมแซมได้และซ่อมแซมอย่างไรไปดูกันเลยครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้ควรเช็ดทำความสะอาดขณะที่ยังเปียกอยู่นะครับแล้วก็เช็ดอีกรอบด้วยแอลกอฮอล์รอให้แห้งเองตามธรรมชาติแต่ไม่ควรใช้อุปกรณ์เป่าลมร้อนมาช่วยให้เนื้อไม้แห้งเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้ไม้เนี่ยเสื่อมคุณภาพถ้าเป็นไม้อัดเนี่ยอาจจะโค้งงอจนแตกร้าวได้นะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกับผนังไม้เพื่อทำสีใหม่ให้เฟอร์นิเจอร์และในบางจุดต้องฉีดกาวซิลิโคนหรืออะคริลิกเพิ่มเข้าไปในรอยต่อต่างๆด้วยครับ ในกรณีที่บางพื้นที่น้ำท่วมขังแต่ไม่นานครับมักจะเกิดคราบหยดน้ำอยู่ตามผนังหรือฝ้าเพดานให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำสบู่อ่อนๆหรือน้ำยาซักผ้าขาวเช็ดคราบออกให้หมดแล้วก็รอให้แห้งจากนั้นใช้ผลิตภัณฑ์เคลือบผิวทาอีกครั้งหนึ่งเพื่อรักษาพื้นผิวไว้ครับ เก้าอี้เตียงนอนและเฟอร์นิเจอร์อื่นๆที่มีเบาะนั่งให้ถอดฟองน้ำและผ้าหุ้มทิ้งเลยครับรอจนเนื้อไม้หรือโลหะแห้งซ่อมแซมด้วยสีหรือผลิตภัณฑ์สำหรับไม้และโลหะแล้วจึงนำไปหุ้มเบาะใหม่อีกครั้งหนึ่งส่วนฟูกและที่นอนไม่สามารถซ่อมแซมได้แล้วต้องทิ้งเท่านั้นนะครับ และสำหรับท่านใดที่ต้องการแปลงโฉมเฟอร์นิเจอร์หลังน้ำท่วมของคุณนะครับสามารถกลับไปดูได้ในคลิปที่ 13 ของเราครับส่วนท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามเราได้ที่ www.facebook.com/duluxthailand สำหรับตอนนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ